ถูกรับแล้วในขณะที่อยู่บางบัวทอง
อยู่ใส่
บาง
มิ
บางบัวทอง
ไกลมากเลยแม่พรุ่งนี้วันทำงานด้วย
อิหยัง
จะส่งที่สิบแปด
ใช่ไหมพรุ่งนี้วันอะไร
สิบเจ็ดพรุ่งนี้สิบแปดทำงาน
อ๋อพรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ
วันอังคาร
รถติดมากวันทำงานวันแรกทำไงดี ออกกี่โมง
อ๋อไปถ่ายอยู่บางบัวทองเหรอ
Yes
นี่อ่ะ
เขานัดจากโมง
ถ่ายพรีเซนเตอร์ไงเธอ
อยู่ไหน
บะไกลอยู่ไกลมาก
บางบัวทองแม่นพัสดุ
พระเจ้าส่งโลให้เราบ่
เก้าโมงเช้าออกเจ็ดโมง
อยู่บางบัวทองเปิด จี พี เอส แล้วแม่นบ่
บ่แม่นบางบัวทองแม่นพัสดุซื่อ
แล้วคนบอกอีหยังบางบัวทองทุกคนเป็นพยานไว้ตะเกียนหนูถามว่าถ่ายที่ไหนบอกว่าถ่ายที่บางบัวทองมันบอมึง
อ๋อ
บ่แม่น
ได้ยินคือกูบอ
โอ้ได้ได้ยินบางบัวทองซื่อๆแต่บ่รู้ถามกันว่าหยัง
เอา บางบัวทองที่ว่าเขาว่าพัสดุบางบัวทอง
แต่กูผิดเองสั่น
อืมยอมรับซะ
ขี้ข้านเปิดว่าแป้ง แป้งเปิดจ้ะอยู่แถวบ้านพี่เกาะห่างจากบ้านพี่กอบเจ็ดกิโล บ้านพี่กอบอยู่ไส
โอ้โคตรไกล
อยู่ไสบ้านเราอยู่เวิร์กพอยต์บ่แม่นติ
อืม
อืม
นั่นล่ะห้าเจียห้างออกมาทางบ้านเขาเจ็ดโล
อืม
ห้าเจียห้างออกไปทางดอนเมืองมาทางดอนเมืองห้าเจียอยู่แถวรังสิต
ออกแปดโมง